เดี๋ยววันนี้นะคะ เก๋จะมารีวิว อีซูซุ ดี-Max สามจุดศูนย์ เครื่อง โฟร์ Wheel คันนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาหรือมองหานะคะ เรามาชมรีวิวกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเก๋นะคะ อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เก๋จะมารีวิว อีซูซุ ดี-Max เครื่อง สามพัน โฟร์ Wheel คันนี้เลยนะคะ เป็นรถตามหานะคะ รถปี สองพันสิบหก ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะยกสูงนะคะ ขับ Adventure นะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ด้านหน้านะคะสำหรับ อีซูซุ ดี-Max คันนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ รถคันนี้สีบอลเทาสว่างสว่างนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ตาไฟนะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ มีกรอบโครเมียมด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากเลยนะคะ ต่อมาด้วยด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะมีอยู่ที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีโลโก้ V-Cross นะคะ เพราะว่าเป็นรถ โฟร์ Wheel นะคะ ยกสูงค่ะ ด้านข้างนะคะ จะมีโลโก้นะคะ V-Cross อยู่ด้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถ โฟร์ Wheel นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกซ้ายขวาเลยนะคะ เป็นรถยกสูงนะคะ ก็จะมีบันไดข้างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ จะมีโลโก้ สี่คูณสี่ นะคะ มาชมด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะจะเป็นโลโก้ ดี-Max นะคะ มีกรอบโครเมียมนะคะ อยู่ตาไฟท้ายซ้ายและขวาเลยนะคะ มีบันไดหลังนะคะ มีโลโก้สวยมากๆเลยนะคะ ตัวยกสูงนะคะ นี่ ด้านหลังก็เป็นกระบะ ใช้งานนะคะ Aero Liner นะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะไม่มีการบรรทุกหนักมาเลยนะคะ ตัวจับนะคะยังใหม่กิ๊กค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อค่ะ ภายในของ อีซูซุ คันนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ สีดำนะคะลูกค้า อีซูซุ ดีแม็ก เครื่อง สามพัน โฟร์ wheel รถปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากเป็นเจ้าของนะคะมี สี่ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ หนึ่ง จองผ่านออนไลน์ค่ะ สอง ส่งเอกสารมาให้ตรวจเช็คเครดิตฟรีนะคะ สาม ไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านนะคะ สี่ ส่งรถฟรีทั่วไทยค่ะลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะสีเทาสวยๆคันนี้โทรหาเก๋เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สอง สอง หก ห้า เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย